สวัสดีครับทุกคนผมINKครับในวันนี้ผมจะมาเล่นนะครับช่วยรอดในคลิปที่สามนะครับผม เดี๋ยวนะเสียงเพลงดังไปวะผมดูขึ้นเสียงอยู่ ไม่รู้ดังไปเปล่าอ่ะในคลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม Geometry Dash ในคลิปที่สามนะผม และก่อนเริ่มคลิปนี้ผมมีหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกฮะ ดูนี่ฮะ ดูของของผม ถ้าใครยังจำได้ลองย้อนไปดู Season สามหรือไม่ก็ Season สองก็ได้ คือของพวกนี้ มันคือของที่ผมเล่นนี่ฮะ เนี่ยของพวกนี้ทั้งหมด เออ ในคลิปที่แล้วมันยังมีน้อยๆอยู่เลยใช่ไหมฮะบางคนแบบพี่เล่นไปไกลเล่นเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ครับผม อันนี้คือบัญชีตั้งแต่สมัย Season สอง จริง สาบานไม่ได้โกหก นี่คือบัญชีตั้งแต่สมัย Season สอง ถ้าใครยังจำได้นะ เนี่ยคือบัญชีของ Season สอง และคือถามว่ามันกลับมาได้ยังไงใช่ไหมฮะ คือผมไอเนี่ยฮะ ตอนแรกผมก็เล่นไอตอนคือตอนแรกผมเล่นเคลียร์ทุกด่านไปแล้วใช่ไหมฮะ เออ ผมเล่นเคลียร์ทุกด่านไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ผมก็ เออลองลองอัพบัญชีดู แล้วก็ลองกลับเข้ามาในบัญชีตัวเองใหม่ ผลปรากฏว่าข้อมูลทุกอย่างหายหมด เออ เพราะว่าคือผมไม่ได้กด save คือผมเข้าใจแล้วว่ามันมีสองปุ่มเนี่ย ปุ่ม save กับปุ่มโหลด มันมีไว้ทำไม ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว ถ้าเราอยากจะ save เกมเราลงบัญชี คือผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยพลาดกัน คือสมมุติว่าเรามีบัญชีของเราแล้วเนี่ย แล้วสมมติว่าเราไปเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยอะสมมติว่าเราไปกดแบบ อ่ะ สมมติว่าเราเล่นด่านนี้เล่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ แล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็ลองออกจากบัญชีดู อ่ะ พอเราออกจากบัญชี พอเราออกจากบัญชีเสร็จปุ๊บ เราก็กด อ่าอ่าเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันนะ อย่างเช่นสมมุติผมจะเล่นด่านนี้ฮะ อ่ะ เอาด่านที่ยังไม่เคยเล่น ด่านที่ไม่เคยเล่น อ่ะ อย่างเช่นโหมด auto ด่าน โอ้โห แล้วคุณเล่นไป และ โอ้โห แล้วผมเล่นไปเยอะด้วยดิ เอ่อ เอา อ่า ไม่ โอ้ย จะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย easy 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 แล้วอ่ะด่านนี้กัน The World เนี่ยฮะ อ่ะ สมมติว่าผมเล่นนะ อ่ะ ผมเล่นไปสัก อ่ะ เล่นไป ตายตายตายสิ โอเค อ่ะ เล่นไปได้สี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ อ่ะจำได้จำไว้นะว่าด่านนี้ผมเล่นได้สี่เปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้นเราจะลอง log off ดูนะฮะ อ่ะ เรามาลอง off log off ดูนะ อ่ะ เรากด log off ก่อน อ่ะ เนี่ยก็คือ unlink นั่นแหละ unlink account ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ครับ ทีนี้พวกด่านที่เราเล่นไปทั้งหมดเนี่ยครับ เออ เนี่ย เนี่ย พวกด่านของผมเนี่ยเห็นไหมอ่า หายไปแล้วนะฮะ อ่า ก็ถูก เพราะคืออันเนี้ยเราไม่ได้อยู่ในบัญชีเราใช่ไหมฮะ เออ เราก็ทำการเข้าบัญชีเราใหม่ครั้งหนึ่ง เข้าบัญชีเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว และให้เรากดเข้าไปดูด่านฮะ ปึ๊บ ผลปรากฏว่า หาย เลยไม่ใช่หายแค่นี้นะฮะ หายทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูล อ้าว เดี๋ยวนะ เนี่ยฮะ ด่านที่ผมเล่นหายไว้หายหมดเลย ตัวละครหายหมด ข้อมูล อ่ะ มัน ลกดใหม่ดิ อ้าว ทำไมมันอยู่วะ จริงๆแล้วตัวนี้มันต้องเป็นศูนย์ทุกอย่างเลยนะฮะ เออ นั่นแหละ เนี่ย มันควรจะเป็นศูนย์ทุกอย่างเลย นั่นแหละ แล้วคือมันเป็นศูนย์ทุกอย่าง แล้วคือตอนแรกผมก็ว่า เอ้า แล้วที่กูเล่นเมื่อกี้ตั้ง สองสาม ชั่วโมงกูเล่นไปทำไมใช่ไหมฮะ เออ นั่นแหละ คือเราต้องมากดตรงนี้ก่อน นี่ฮะ เราต้องกดโหลดตรงนี้ เออ โอเค อุ้ย กว่าจะเสร็จอย่างนานเลย ต้องเข้าใจว่ามันโหลดนาน เพราะคือผมเล่นด่านต่างๆ มีของเยอะมาก ดังนั้นมันเลยต้องโหลดนานหน่อย อ่ะ พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ ให้เราเข้าไปดูใหม่ฮะ ฟึบ นี่ กลับมาแล้ว นี่ฮะ ห้าพันเจ็ด สองแสนห้า เนี่ย เนี่ย บัญชีกลับมาแล้ว เออ นี่แหละ ทีนี้ผมเข้าใจเลยว่าปุ่มไอเนี่ย เออ ปุ่มเซฟกับปุ่มโหลดมีไว้ทำไม อ่ะ แล้วเมื่อกี้เราเล่นด่าน The World ไปใช่ไหมฮะ เราได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เรากลับเข้ามาดูใหม่ปุ๊บ ด่าน The World หาย คือมันนับว่าเรายังไม่ได้เล่นด่านนี้ เพราะว่าอะไรเหรอ เราเล่นด่านนี้เสร็จแล้ว แล้วเรา log off บัญชีเลย แต่เราไม่ได้กดเซฟ คือต่อให้เราเล่นในบัญชีเราเนี่ย แต่ถ้าเราอยากให้สิ่งที่เราเล่นทั้งหมดในวันนี้อะไรเงี้ย มันเซฟเนี่ย เราต้องมาตรงนี้ และกดเซฟตรงนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ผมคืออัดคลิปไว้ เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้แบบ เออ เผื่อใครไม่รู้วิธีแก้ก็จะได้เอาวิธีผมไปใช้ แล้วก็เผื่อตัวเองลืม จะได้มาดูคลิปตัวเองด้วย เออ อ่ะ ลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง สมมติว่าด่านนี้ผมเล่นได้ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ สอง สาม สี่ อ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้ว ออกเกม อ่ะ อ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ด่าน The World ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ และก็ก่อนเราจะเอา log off เนี่ย ให้เรากดเซฟก่อน เซฟให้เรียบร้อย การเซฟกับการโหลดในเกมนี้ การเซฟกับการโหลดในบัญชี Account ของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่โคตรสำคัญ ผมไม่เคยเห็นคุณค่าของมันเลย เพิ่งจะเห็นคุณค่าก็อีวันนี้นั่นแหละ เออ แล้วคือแบบมันกู้บัญชีตั้งแต่สมัย สอง เดือนที่เรากลับมาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ พอเซฟเสร็จแล้วนะ backup เซฟเสร็จแล้ว ให้เราลอง log off ฮะ อ่ะ เราก็ log off ได้เลย Unlink ให้เรียบร้อย delete อ่ะ ทีนี้ก็หายแล้ว login ใหม่ครั้งหนึ่งนะ อ่ะ คือ คือพอเรา พอเรา log off ไปเนี่ยฮะ ไอ้ด่าน The World เนี่ยฮะ มันก็จะหายไปด้วยนะฮะ เนี่ยที่เราเล่น เล่นได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ ก็หายไปแล้วใช่ไหมฮะ อ่ะ ให้เราล็อกอินเข้าสู่บัญชีเดิมของเราใหม่ครั้งหนึ่ง คือบางคนบอกพี่จะทำอะไรนักหนา ใครที่ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แต่คือใครที่เคยบัญชีหายอ่ะ จะรู้สึกว่ามันเสียใจแค่ไหน ผมเกือบทำบัญชีหายมาหลายครั้งแล้ว จริง ไม่ว่าจะเกมนี้หรือเกมไหนก็ตาม อ่ะ โอเค และปุ๊บข้อมูลเหมือนจะกลับมาแล้วนะ แต่ยังไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ นี่ พวกด่านด่านที่เราเล่นต่างหายหมดใช่ไหมฮะ เออ เดี๋ยวด่านที่เราเล่นไปเมื่อกี้หายหมด เออ แล้วก็ด่านที่เราเล่นตั้งแต่สมัยก่อนเมื่อนานมาแล้วก็หายหมด เออ ตรงนี้จริงๆมันควรจะเป็นศูนย์ทุกอย่างด้วยซ้ำนะเนี่ยเห็นไหมเออ มันจะหายหมด แค่เชื่อมบัญชีเดิมได้ แต่การที่เราจะกู้ข้อมูลของเรากลับคืนมาเนี่ย คือเราได้บัญชีเดิมมาแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลในบัญชีนั้นกลับมาด้วย เราต้องกดปุ่มโหลดตรงนี้ กดไปเลย เออ และก็รอ รอนานหน่อยไม่เป็นไร โหลดได้ก็พอแล้ว อ้าว รอบนี้ รอบนี้โหลดเร็วเว้ย โอเค อ่ะ โหลดเสร็จแล้ว ข้อมูลกลับมาแล้วนะ ให้เราไปดูด่าน The World มันจะต้องเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ นี่ไง ทีนี้ผมรู้วิธีแล้ว เออ คือใครที่ไม่เป็นผมไม่เข้าใจหรอก ผมอ่ะ เป็นคนเคยทำบัญชีเกมหายมาแล้ว เกมบางเกม โดยเฉพาะ Cookie Run อย่างเงี้ย เออ สมัยก่อนๆเมื่อนานมาแล้ว เล่นมาตั้งเป็นปีกว่า ตัวมีตัวละครเยอะมาก แต่ข้อมูลแม่งหาย ผมต้องเชื่อมนู่นเชื่อมนี่เชื่อมนั่นเชื่อมไปเชื่อมมา ไม่รู้อยู่ดีบัญชีเดิมกลับมาได้ไง แล้วพอบัญชีเดิมกลับมาปุ๊บผมเข็ดเลย คือแบบผมเก็บรักษามันมาอย่างดี ไม่ทำให้มันหายอีกเลย ดังนั้นใครที่เคยทำบัญชีเลยหายจะรู้สึกว่ามันเครียดแค่ไหนนะ เออ นั่นแหละ อ่ะ เนี่ย ข้อมูลอันเดิมทุกอย่างเรากลับมาหมดแล้วนะฮะ มัน มันสิ่งที่จะไม่เหมือนเดิมคือมีแค่ตัวละครของเรา มันจะ reset เป็น default ใหม่ทั้งหมด คือสมมติว่าเราตั้งค่าตัวละครนี้ไว้ ถึงแม้ว่าเราจะกด save แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ เออ unlink แล้วก็แบบ login เข้ามาใหม่เนี่ย มันจะเป็นตัวละคร default ใหม่เหมือนเดิมตลอดทุกครั้งเลยนะ อ่า แต่ว่าข้อมูลอื่นๆเนี่ยยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะ เนี่ย เออ ยังอยู่ครบหมดนะ ดังนั้นก็โอเค ในเมื่อ ในเมื่อไอเนี่ย แค่ตัวละครมันเปลี่ยนเอง เราก็ไม่เปลี่ยนกลับทีหลังก็ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ เออ ปัญหาเรื่องแค่นี้เล็กน้อย มันเล็กน้อยกว่าการที่ว่าเราไปไอ้นี่เยอะ ปัญหาแค่นี้มันเล็กน้อยกว่าการที่เราข้อมูลหายเยอะนะ นั่นแหละ เออ เนี่ย แล้วก็ไอเนี่ยที่ผมมีตัวละครเยอะขนาดนี้ได้เนี่ย เนี่ย เออ อันนี้คือข้อ เนี่ย ที่ ที่ผมมีเหรียญเยอะขนาดนี้ได้ มีดาว มี mana orb มีเพชรเยอะขนาดนี้ได้ อันนี้คือไม่ใช่บัญชีใหม่ที่ว่าเพิ่งเล่นไปเมื่อหนึ่งคลิปสองคลิปที่แล้ว อันนี้คือบัญชีตั้งแต่สมัย Season สอง เมื่อหกเดือนที่แล้ว และมันกลับมาได้ไงผมก็ไม่รู้ คือ คือมันคง save คือผมเคยกด save เอาไว้ไงนะ เออ เนี่ย คือตอนผมเล่นนะผมเคยกด save ไว้ ตอนแรกก็แค่กด save เอาไว้เฉยก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก เพราะตอนแรกก็คิดว่าเออ ปุ่ม save มันคงไม่ได้สำคัญเลยมากหรอก ผมก็แค่กด save เล่นนั่นแหละ เออ แต่โชคดีมากที่ว่าตอนนั้นผมกด save ไว้ เพราะถ้าตอนนั้นที่ผมเล่น Season สอง ผมไม่ได้กด save เอาไว้เลย ต่อให้ผมกดปุ่มโหลดบัญชีข้อมูลข้อมูลบัญชีเดิมของผมเนี่ยจะไม่มีวันกลับมาอีกเลย ก็ต้องถือว่าโชคดีมากที่ว่าตอนนั้นผมได้กด save เอาไว้ เออ ข้อมูลมันเลยบันทึกเอาไว้ในบัญชีผมอยู่ตลอด เออ ผมไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นอะตอนตอนเล่น Season สองผมไม่รู้เรื่องเลย มันรู้ตัวอีกทีตอน Season สี่นี่แหละ โอเค ทีนี้ผมเข้าใจแล้ว แต่และทีนี้ผมเข้าใจถึงความสำคัญของปุ่ม save กับปุ่มโหลดแล้วว่ามันสำคัญแค่ไหน แล้วก็ผมรู้วิธีการ save ข้อมูลลงในบัญชีแล้ว แล้วก็ทีนี้ถ้าเราถ้าเราถ้าเราอยากจะเอาบัญชีเราเนี่ยไปเล่นในคอมเครื่องอื่น ก็สามารถทำได้เหมือนกันโดยการกด ล็อกอิน ล็อกอินเสร็จปุ๊บ ถ้าข้อมูลยังไม่มา ก็ให้กดปุ่มโหลด เดี๋ยวก็คือ ปุ่มปุ่มโหลดก็คือเหมือนปุ่มแบบเอาข้อมูลเรากลับมานั่นแหละ เออ ประมาณนั้นน่ะ อ่ะ อธิบายเสร็จแล้วนะฮะ กว่าจะอธิบายเสร็จ โคตรนานนะ คือต้องเข้าใจว่ามันนานนิดนึง เพราะผมกำลังแบบซาบซึ้งใจอยู่ว่า เออ กูเอาบัญชีกูกลับมาได้ไง คือบัญชีแม่งหายไปประมาณแบบครึ่งปีแล้วอะ คือแบบกูรู้มันหายไปถาวรแล้ว คือมันยังกลับมาได้อีกอะ เออ คือแบบ ก็ไม่เข้าใจว่ามันกลับมาได้ยังไงนะ แต่กลับมาได้ก็ดีแล้วนะ เออ กลับมาได้หรือเปล่า เออ นั่นแหละ ได้บัญชีเดิมกลับมาก็ดีแค่ไหนแล้วนะ โอเค จัดไป อ่ะ ทีนี้ตัวละครของผมมันหายหมดใช่ไหม เออ อ่ะ แล้วก็พวกของในร้านค้าเนี่ยฮะ เออ ผมน่าจะไม่ได้เซฟไว้ตอนนั้นนะฮะ เฮ้ย นี่กล่องอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออ เออ คือผมเคยเห็นใน YouTube อยู่แต่ว่าคือไม่รู้มันคืออะไร มันดูงงๆอ่ะ โอ้โห โอ้โห ร้านค้ามึง มีกี่ร้านเนี่ย เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม เออ สองพัน diamond เอ้ย เรามี เรามีถึง I can see เอ้ย โอ้โห เข้ามาแล้ว ตัวละหนึ่งหมื่นเลยเหรอ โคตรแพง เฮ้ย อันนี้ร้านค้า อันนี้คือร้านค้าใหม่ในเวอร์ชัน สองจุดสอง ซึ่งผมยังไม่เคยเห็นนะฮะ ซึ่งมันเป็นราคาที่ว่า เฮ้ย และนี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เออ Custom Menu Music สามารถเลือกเพลงใน Practice Mode ได้ เลือกเพลงในหน้าหลักได้ เฮ้ย เจ๋ง เอา นะ ราคาแสนหนึ่งแต่กูเอา โอ้โห เงินนะ อ่ะ คือพวกของต่างๆที่ผมเคย โอ้โห เอฟเฟกต์ เฮ้ย มันมีเอฟเฟกต์เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออ โห เอฟเฟกต์เจ๋งว่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ มันมีไอเทมเยอะมากเลยเนี่ย เออ โอเค คือตอนมันมีซีซั่นสอง ซีซั่นสองเนี่ยมันมีคลิปหนึ่งคือคลิปที่สี่สิบหกมั้ง ตอนนั้นผมใช้เงินซื้อของทั้งหมดเลย ซึ่งไอ้เงินคราวนั้นที่ผมใช้ซื้อของอ่ะ เออ แล้วพอผม log off เอ้ย แล้ว แล้วพอผม login บัญชีเดิมกลับมาเนี่ยฮะ เงินมันยังคงกลับมาอยู่ที่ตัวผมเหมือนเดิม ดังนั้นก็แสดงว่าไอตอนคราวนั้นอ่ะ ดังนั้นก็แสดงว่าไอตอนตอนตอนที่ผมซื้อเสร็จอะผมไม่ได้กด save เอาไว้ใช่ไหม แต่แต่ว่าคือก็ไม่น่าใช่สิ คือของทุกอย่างในร้านค้า อ้าว มีอันนี้ซื้อไปแล้ว ถ้างั้นก็แสดงว่าของในร้านค้าเนี่ยมันคืนเงินให้เราเหรอ หรือยังไงวะ ไม่รู้ว่า แล้วทำไมสองตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อวะ อ๋อ ตอนนั้นผม อ๋อ เออ ใช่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 จำได้แล้ว ตอนซีซั่นสองอ่ะ ผมมีตัวละครที่เทพได้ เพราะว่าผมใช้ไอ้นี่ไง อะไรวะ ผมแบบใช้ mod menu อ่ะ อัดล็อกตัวละครทุกตัวไง แล้วคือผมไม่ได้ซื้อเลย อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว โอเค แล้วคือตอนที่ผมซื้อของรัวๆ อันนั้นคือผมไม่ได้กด save เอาไว้ไง ดังนั้นเงินผมมันก็ยังคงกลับมาเหมือนเดิมอยู่ เข้าใจแล้ว โอเค อ่ะงั้นซื้อซะ โอเค ซื้อเรียบร้อย แล้วก็มีอะไรอีกไหม แล้วก็ เราซื้อตัวอะไรอีกนะ ไอหุ่นยนต์นะ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ตัวนี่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  อ่า มีตัวอะไรอีกไหม ก็น่าจะมีแค่นี้มั้งคิดว่า Community Shop แล้วก็ร้านเพชร อะไรอ่ะ ครับ เดี๋ยวกูต้องอ่านจากหลังมาหน้าไหมเนี่ย หรือกูต้องอ่านยังไง Twinkle เอ่อ Scape Sparkle Sparkle ไม่รู้ ร้านเพชร อ่ะ เออ ลิงก์ ลิงก์ ลิงก์อะไร ลิงก์ใช้นี่ ฮะ เออ หนึ่งพัน ใช้หนึ่งพันเมตรใช่ไหม หรือหนึ่งพันอะไรวะ ไม่รู้ เข้าได้ด้วย อ่ะ collect more diamond shard อ่ะ ก็คือผมต้องมีเงิน เดี๋ยวนะ อ่ะ คือมันใช้เพชรในการซื้อนะผม อ่ะ มันเป็นเพชรซื้อตัวละครนะ แล้วคือทำไมมันถึงถามกันก่อนนะ ไม่ มันไม่ถามก่อนนะว่าแบบเออจะซื้อไหมอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเรากดแล้วมันจะซื้อให้เลย อ๋อ ไม่ไม่โอเค ก็อัน คือเข้าใจไหม คือบางคนมีเพชรเยอะมาก และไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นี่ไง มีราคาเพชรด้วย สามารถเอาเพชรเนี่ยมาซื้อพวกของเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ได้นะ เออ มาซื้อพวกของตกแต่งได้นะฮะ ซึ่งผมจะเก็บเพชรเอาไว้ซื้ออันนี้ฮะ เออ ในโหมด checkpoint เนี่ย เราจะได้สามารถ เราจะได้ เออ ในโหมด checkpoint เรา เราจะสามารถใช้เพลงปกติได้นะ ก็คือเพลงของด่านนั้นนั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็ไม่น่ามีไอเทมอะไรเพิ่มเติมและ นอกจากอันนี้ที่ผมจะซื้อนะ ดู ดูดีสุดละ ก็คือ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ไอเทมใหม่เยอะมากนะ อันนี้คือไอเทมที่ว่าคือเราสามารถดัดแปลงเพลงได้ อ่ะ แล้วถามว่าจะดัดแปลงในคลิปนี้ไหม คำตอบก็คือไม่ เพราะว่าณปัจจุบันตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ ผมไม่ได้ยินเสียงเพลง เพราะว่าคือไมโครโฟนมันดับเสียงเพลงอ่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปเอาอีกทีนึงก็ได้ แล้วดูเอฟเฟกต์ดิ เยอะมากเลยอ่ะ คือมันมีอะไรเยอะแยะหมดเลยนะฮะ อ่ะ เงินเหลือแสนสี่ แต่เอาว่าผมจะปล่อยไว้ ผมจะปล่อยเอาไว้อย่างนั้น ทุย ผมจะปล่อยเอาไว้อย่างนั้นก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ และในเมื่อบัญชีผมกลับมาแล้ว ดังนั้นในโหมดสร้าง โอ้ กลับมาแล้ว นี่ไง เออ พวกด่านที่ผมเคยสร้างไว้เนี่ย นี่ไง คือด่านที่ผมเคย verify ไปแล้วเนี่ย มันยัง มันจะยังอยู่ในนี้ตลอดไม่หายไปไหนเลย แต่ว่าไอ้พวกด่านที่ผมแบบเซฟเอาไว้เนี่ย อย่างเช่นด่าน เออ ด่านไหนดีวะ ด่านในแนวพวก City เอ่อ โพโบสเงี้ย นั่นแหละ ที่ผมแบบเซฟบันทึกเก็บเอาไว้ เอาไว้เล่นแบบเวลาว่างๆ เอาไว้เล่นแบบเล่นๆนะ เออ นั่นแหละ ซึ่งแบบมันหายไปใช่ไหมฮะ เออ แล้วตอนเนี้ยมันกลับมาแล้วนะฮะ นั่นแหละ คือด่านนี้ผมไม่ได้ verify ไว้นะฮะ นั่นแหละ เออ โอเค ข้อมูลทุกอย่างของผมใน Season สอง มันกลับมาแล้ว อ่า แล้วก็ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ มันเซฟครั้งล่าสุดตอนไหนวะ เออ มัน เอา เอางี้ดีกว่า มันเซฟครั้งล่าสุดตอนไหน อันนี้คือ เดี๋ยวนะ Forsaken Neon แบบ คลิป คลิปที่สามสิบเราทำอะไร คือผมกำลังนึกใน Season สองอยู่ว่าในคลิปที่สามสิบเราทำอะไร เรื่องน่ารู้ใช่ไหม คลิปที่แปดคือ คลิปที่เจ็ดคือ Lily Travel Lily Travel เราผ่านยัง ผ่านแล้ว แสดงว่าด่านทั้งหมดที่ผมเล่นมาเนี่ย มันเซฟถึงคลิปที่เจ็ด ตั้งแต่คลิปที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปมันไม่ได้เซฟให้ เนี่ยเพราะว่าด่านเนี้ยไอ้เนี่ยด่านบลัดอะไรเนี่ย เออ จริงๆด่านเนี้ยเราเล่นผ่านแล้ว ใน ใน ใช่ไหม เออ ใน Season สองอ่ะ เราเล่นด่านนี้ผ่านไปแล้ว ถ้าใครลองย้อนไปดูนะ ในคลิปที่สามสิบเอ็ดของ Season สองเนี่ย เราเล่นด่านนี้ผ่านไปแล้ว แต่ว่าคือมันไม่เซฟให้ เพราะตอนนั้นผมไม่ได้กดเซฟไว้เลย ผมกดเซฟครั้งล่าสุดคือในคลิปที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ ดังนั้นก็พวกหลังจากคลิปที่เจ็ดเป็นต้นมาที่ผมเล่นด่านทุกด่านเนี่ย คือมันจะไม่เซฟให้นะ ก็คือค้างไว้ที่เท่านี้แหละ แต่จริงมันไม่ มันไม่เซฟแบบนี้แล้ว เพราะว่าเอาจริงนะ ผมยอมรับเลย ด่านเจลเจลเบเกอร์อะไรก็จะเรียกเรียกเถอะ Forsaken Neon The Furious อะไรไม่รู้ Ultimate Demon Mix ผมโกงทุกด่านเลย ผมขอโทษ ผมสารภาพบาปเลยจริง เนี่ย ด่านนี้ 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 ผมโกงทุกด่าน ในคลิปมันดูเหมือนเล่มจริง ดูเหมือนทรมานใช่ไหม ดูตัดต่อแบบดูตาเยอะ จัดฉากทุกอย่าง ผมยอมรับว่าผมโกงหมดเลย ผมขอโทษนะ ขอโทษจริง ผมโกงหมดเลย ซึ่งถ้าถามว่าผมโกงตั้งแต่คลิปที่เท่าไหร่ ผมโกงตั้งแต่คลิปที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เดี๋ยวนะ คือคลิปที่หก ยี่สิบสี่ ห้า ยี่สิบหก เรา verify ด่านตัวเองใช่ไหม คลิปที่เจ็ดก็คือ Lady Travel อ่ะ ผมเริ่มโกงตั้งแต่คลิปที่ สามสิบเอ็ด อ่ะ ใช่ ก็คือตั้งแต่ไอ้ด่านนี้เลยอ่ะ เนี่ย ก็คือ ก็คือพอผมเล่นแบบไม่ save พอผมเล่นแบบไม่ได้โกงเนี่ย คือผมก็ ก็ save ไปตลอดนะ แต่ว่าตั้งแต่ผมเล่นแบบโกงมา แต่ว่าตั้งแต่ผมเริ่มโกงเนี่ย ผมก็ไม่ได้ save ไว้เลยนะฮะ ก็ ก็จริงๆก็ถือว่าโชคดีนะที่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ save ตอนที่เล่นโกงไว้ เพราะว่าเราจะได้ไม่รู้สึกผิดไง เออ เราจะได้ไม่ผิด เพราะว่าคือเราไม่ได้ save ตอนที่เราเล่นโกงไว้ไง เออ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยด่านเนี่ย เออ จริงๆยอมรับ ผมก็ยอมรับว่าด่านนี้ผมโกงเหมือนกัน เพราะมันอยู่ในคลิปที่สามสิบสาม คือตั้งแต่คลิปที่สามสิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ย ตั้งแต่ด่านนี้เนี่ยนะฮะ เนี่ย ตั้งแต่ด่านบลัดดีชุดอะไรนั่นแหละ เออ ตั้งแต่ด่านเนี้ยผมโกงนะผม คือถามว่าโกงไง คือผมโกงในการที่ว่าแบบ สมมตินะ ในตาแรกผมเล่นหนึ่งถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เออ ตาแรกผมเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเลย เล่นไปไปตาตรงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อ่า ผมก็อัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยการที่ว่าหนึ่งถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จะอัดแบบ no clip แล้วก็พอมาถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ ก็อัดแบบเอา no clip ออก เพื่อให้มัน แล้วก็เอามาตัดเชื่อมต่อกัน เข้าใจไหม เออ ซึ่งผมใช้วิธีนั้นมาตั้งแต่ดัด ซึ่งผมใช้วิธีนั้นมาตั้งแต่คลิปที่สามสิบเอ็ด จนถึงคลิปที่ห้าสิบปิดซีรีส์เลย ซึ่งผมใช้ทุกคลิป ใช่ ด่านนี้ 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 ผมใช้ทุกคลิปเลย ก็ต้องกราบขอโทษด้วยที่ว่าผมโกงนะผม แต่ก็เหมือนผล เหมือนกรรมตามสนองนะฮะ โกงไปปุ๊บ มันนับว่าไม่ผ่านนี่ฮะ ด่านที่ผมเล่นไปเนี่ย ผมโกงไปใช่ไหม เออ มันเลยนับไม่ผ่านให้ เพราะผมไม่ได้กด save ไว้ เออ กรรมตามสนองดีนี่เองนะฮะ ก็จริงๆดีแล้วแหละนะ เพราะคือจะได้แบบ เออ บริสุทธิ์ใจนะฮะ ส่วนด่านทอยสาม ด่านฟิลเตอร์ฟัง ด่านไนท์เซอร์เคิล อันนี้ผมเล่นผ่านเองไม่ได้โกงนะฮะ เออ ในคลิปแรกๆอ่ะ อ่ะ แล้วก็ในคลิปที่ คลิปที่ยี่สิบสาม เราเล่นไอ้นี่ใช่ไหม เดอะ เดอะ เดอะอะไรนั่นอะ The Behemoth ปะ เออ ถ้าจะไม่ผิดนะ คือคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้เล่นอะไรเยอะ เพราะคือมาพูดเรื่องบัญชีเก่าเฉยๆนะฮะ อ่ะ แบบบัญชี บัญชีเก่าที่หายไปครึ่งปีกลับมาทีนี้ก็วาวุ่นเลยนะฮะ เออ นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ให้หมดเลยก็แล้วกัน ดังนั้นในเมื่อบัญชีเก่าผมกลับมาแล้ว งั้นผมก็ ผมคงไม่ต้องมานั่งเล่นใหม่ ผมคงไม่ต้องมานั่งเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะ เนี่ย บัญชีพวกนี้ที่ผมเคยเล่นผ่านไปแล้วเนี่ย เออ ผมไม่ต้องกลับ ผมไม่ต้องเล่นใหม่ ผมไม่ต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นแล้ว ก็ดีใจนะ ก็ ก็จะมีแค่โหมดเพิ่มเติมที่มันเพิ่มมานะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมานั่งเล่นกันทีหลังก็แล้วกันนะฮะ อ่ะ บัญชี เออ พูดถึงบัญชีนึกถึงเพลงฟ้าละพ่อเลยว่ะ เงิน เงินในบัญชีไม่พอใช้ ฟาฟารักพ่อเออ my sugar daddy นั่นแหละ เออฟารักพ่อ อ่ะ มาตกแต่งสีกันนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักจะปิดคลิปแล้ว คลิปนี้คือแค่มาหาดูบัญชีเก่าเฉยๆที่หายไปหกเดือนนะฮะ คือเอาจริงนะ ไอซีซั่นสามที่ผมเล่นน่ะ เล่นผมเล่นไปประมาณ สี่ห้า คลิปใช่ไหม ผมไม่อยากนับซีซั่นนั้นว่าอยู่ใน YouTube ด้วยซ้ำ เพราะคือมันแทบไม่ได้เล่นอะไรเลย เออ ดังนั้นก็ตัดออกจากมรดกไปเลยก็แล้วกันซีซั่นนั้นน่ะ ซีซั่นนั้นคือคือปล่อยปล่อยทิ้งไปเลย เนี่ย ไอด่านแมกมาบาวเนี่ย เออ เห็นไหม ผมเล่นผ่านไปแล้วนะ แต่ตอนนั้นผมก็ยอมรับว่าผมโกงเหมือนกัน เออ ก็นี่ไง เลยไม่ได้เซฟไว้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ดังนั้นก็ ท่านผู้ชมก็บริสุทธิ์ใจ ท่านผู้ชมก็ ขอให้เชื่อมั่นในตัวผมนะ ว่า ผมไม่ได้โกงจริง ผมสาบานได้นะฮะ เพราะว่าคือด่านที่ผมโกงไปทั้งหมดในซีซั่นสองเนี่ย เออ มันไม่เซฟให้แล้ว ดังนั้นก็คิดว่าผลกรรมตามสนอง ด่านที่ผม ดังนั้นก็เท่ากับว่าด่านที่ผมผ่านทั้งหมดที่เหลืออยู่นะตอนนี้เนี่ย ผมเล่นเองล้วนเลย เนี่ย พวก พวกด่านไอเนี่ย เออ ด่าน Nine Circle อะไรเงี้ย เออ พวกเนี้ยผมเล่นเองนะฮะ ส่วนพวกด่านแบบ Ultimate Demon League ที่ผมเคยโกงไปในในตอนซีซั่นสองอ่ะ อันนั้นมันก็นับว่าไม่ผ่านให้ก็ผลกรรมตามสนอง ดังนั้นก็โอเค ถือว่า ถือว่าจะเจ้ากันก็แล้วกันนะฮะ เออ โอเค อ่ะ สรุปแล้ว บัญชีผมที่หายไปประมาณหกเดือนมันกลับมาแล้ว อ่ะ ส่วนไอซีซั่นสามเอ้ย ส่วนไอซีซั่นสามที่ว่าผมเล่นแค่ประมาณห้าคลิปเนี่ย ซีซั่นนั้นผมขอไม่นับว่าเล่นลง YouTube ก็แล้วกันนะ เพราะคือมันเป็นซีซั่นที่มันมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือมันมันเป็นซีซั่นที่มันมันเล่นแค่ห้าคลิปมันน้อยมากแล้วมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ เออ แล้วก็ผมก็ไอซีซั่นนั้นผมก็โกงด้วยนะฮะ เออ ด่าน Dream Travel ด่าน ด่าน Dream Travel ด่านแมกนาบาวผมก็โกงเหมือนกันนะ คือผมตั้งแต่คลิปไหมครับ ไม่ใช่ไหมครับ <laughs> บ่นมาได้ไงเนี่ย ตั้งแต่คลิปเกมที่ได้คลิปที่สามสิบเอ็ดเนี่ย เป็นต้นไปเนี่ย ผมโกงมาตลอดแทบทุกคลิปเลย มีแค่ด่านไอ้นั่นอะ I Spy with my little eye อะ เออ มีแค่ด่านนั้นอะ ที่ผมไม่ได้โกงนะ ด่าน I Spy เนี่ยเนี่ย เออ มีแค่ด่านนี้ด่านเดียวที่ผมไม่ได้โกง เอ้า เออ แล้วและด่านนี้ผม ด่านนี้มันอยู่หลังคลิปที่สามสิบเอ็ด แล้วผมไม่ได้โกง แล้วมันนับว่าผ่าน เฮ้ย หรือหรือระบบตัวเกมมันรู้วะว่าผมเล่นผ่านโดยอะไร เออ มันรู้แน่เลยอะ คือด่านนี้ผมเล่นผ่านเองด้วยความบริสุทธิ์ใจ คือไม่ได้โกงเลยแม้แต่นิดเดียวไง เออ ผมว่ามันรู้แน่เลยว่ะระบบเกมอะ เนี่ย เพราะว่าเอาจริงนะเท่าที่ดูเนี่ย ทุกด่านที่ผมผ่านเนี่ย เออ ทุกด่านที่ผมเล่นผ่านไปเนี่ย คือมันเป็นด่านที่ผมไม่ได้โกงทั้งนั้นเลยนะ ส่วนทุกด่านที่ว่ายังไม่ผ่านเนี่ย ที่เคยเล่นผ่านไปแล้วตอนซีซั่นสอง และแล้วก็ผมโกงไปเนี่ย มันนับว่ายังไม่ผ่านให้ว่ะ คือเหมือนระบบมันรู้อ่ะ เฮ้ย เกิน เอาเรื่องว่ะ เออ แล้วก็ด่าน Lonely Travel ด่านนี้ ด่านนี้ผมโกงปะวะ มันอยู่ในคลิปที่เจ็ดแต่ผม ลืมไปแล้วว่ะ โกงป่าวะ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อนนะ ไอ เฮ้ย เดี๋ยว ด่านนี้ผมก็โกงนี่ ใช่ไหม เอ้ย หรือไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ อันนั้นมัน Dem Tower ด้วยขอโทษ ขอโทษ คือด่านมัน มัน Medium Demon เหมือนกันไง โอเค ขอโทษ อ่ะ นั่นแหละ เอาเป็นว่าสรุปแล้วบัญชีของผมที่มันหายไป หก เดือนตั้งแต่ Season สอง มันกลับมาแล้ว และมันกลับมาได้ไงกูก็ไม่รู้นะฮะ เออ โอเค คือ คือคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบบ้างนิดหน่อย คือผมกำลังตกใจอยู่ไงว่าแบบ เออ บัญชีมันกลับมาได้ยังไง คือแบบไม่คิด ไม่คิดว่าชีวิตนี้แม่งจะกลับมา เออ คือแบบนึกว่ามันจะหายไปตลอดกาลนะ ตั้งแต่ที่ผมแบบอัพคอมใหม่เป็น Windows สิบเอ็ด เปลี่ยนการ์ดจอเนี่ย ผมก็นึกว่าข้อมูลบัญชีเก่าผมมันจะหายไปตลอดกาลไม่กลับมาอีกแล้ว เออ แต่นี่มันกลับมาได้ยังไง ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะฮะ ก็โอเค ในเมื่อบัญชีเก่าเก่าผมกลับมาแล้ว ดังนั้นก็ด่านทั้งหมดที่ผมบอกว่าจะเล่นให้ผ่านเนี่ยฮะ เออ เนี่ยที่ผมว่าจะนั่งเล่นเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเนี่ยฮะ เออ เนี่ยด่าน B ด่าน Verify พวกนี้นะฮะ เออ เนี่ย Easy Demon ทั้งหลายพวกเนี้ย เออ ที่ผมเคยเล่นผ่านไปแล้วก็ ก็ไม่ต้องเล่นซ้ำแล้ว เพราะผมเล่นผ่านไปแล้วนั่นเองนะ ดังนั้นก็โอเค ก็ดีเหมือนกัน เพราะผมขี้เกียจเล่นนะฮะ อ่ะ ดังนั้นก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ <laughs> แค่พามาดูเฉยนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะผม ไอ ดี เก่าของผม ไม่ คือท่านผู้ชมอ่ะน่าจะไม่ค่อยได้เห็นกันหรอก เพราะคือมัน มันเป็นคลิปตั้งแต่ Season สองอะตั้งแต่เดือนมิถุนาเออ ผ่านมา ผ่านมา หกเจ็ด เดือนแล้วอะเออ ก็ไม่คิดว่าบัญชีเดือนจะกลับมาฮะนะ อ่ะ ส่วนปุ่ม home ของผม มันก็ยังคงอยู่ คือผมไม่สามารถกดปุ่ม tab ได้แล้ว เพราะผมไม่มี ผมไม่มี mod menu แล้ว แต่ว่าข้อมูลจากที่ผมเล่นใน Season สอง ที่เล่นเชื่อมกับ mod menu เนี่ย มันก็กลับมาให้นะ เออ แล้วก็ไม่เข้าใจว่ากลับมาได้ยังไงนะฮะ ผม แล้วคือไอ้วันเนี้ยตอนแรกผมกับ ผมก็กำลังเซ็งๆอยู่นะว่าแบบ เออ เอ้า และไอ้ที่กูเล่นไปเมื่อกี้ ไอ้ตอนที่ตัวละครผมเป็นสีดำกับสีเหลืองอ่ะ เออ ไอ้ในคลิปที่แล้วอ่ะ ที่ผมเล่นบัญชีใหม่อ่ะ เออ นั่นแหละ อันนั้นอ่ะ บัญชีเก่าผมอ่ะ แล้วผม แล้วพอผมเอาเกมเข้ามาปุ๊บ ไอ้ที่เล่นไปเมื่อกี้แม่งหาย ผมก็เลยคิด คิดอะไรไม่ ไม่รู้คิดอะไรอยู่ อยู่ดีก็ไปกดปุ่มโหลดเล่น ก็ให้มันโหลดไปงั้นแหละ ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าโหลดอะไร แต่พอโหลดไปโหลดมาปุ๊บ พอมันเข้าบัญชีนี้ปุ๊บ ผม get ทันทีเลยว่ามันโหลดอะไร ทีนี้ผมเข้าใจแล้ว ดังนั้นก็ผมสรุปแล้วนะฮะ อย่า ดังนั้นก็ข้อคิดสำหรับคลิปนี้ ข้อคิดเลยนะ คือ อย่าทำบัญชีหาย เพราะว่าความชิบหาย เอ้ย อะไรของผมเนี่ย โอ้ย ชีวิตจะพูดแบบมันดูเหมือนคมเนาะ แต่ก็ไม่คมอ่ะ เออ เอาเป็นว่าคืออย่าทำบัญชีหาย เพราะว่าคือมันจะเป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญมาก คือตรงที่ว่าคือแบบ เข้าใจไหม คือเราเล่นมานานมากแล้วอะ แต่บัญชีเราหาย แล้วคือรู้เอาไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าใครที่มีบัญชี Geometry Dash แบบนี้นะฮะ เล่นเสร็จปุ๊บก่อนออกเกม กด save ทุกครั้ง ทำให้เป็นนิสัย กด save ทุกครั้ง ทำให้เป็นนิสัยเลย เออ ทีนี้ และก็เวลาจะเอาข้อมูลคืนเนี่ย ก็จะจะได้กดโหลด พอกดโหลดปุ๊บข้อมูลทุกอย่างก็จะกลับคืนมา แต่ต้องกด save ก่อนนะ ถ้าเราไม่ได้กด save ก่อนหน้านี้ ข้อมูลที่เราเล่นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันจะไม่กลับมาให้นะฮะ เราต้องกด save ก่อน ปุ่มเนี่ยจำเอาไว้เลย กดไว้ให้เป็นนิสัยเลยปุ่ม save เนี่ย เออ แล้วเราจะเอาข้อมูลกลับมาก็กดปุ่มโหลดนะฮะ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ ยี่สิบห้า นาทีคือเหมือนมานั่งบ่นนะเออ คลิปนี้ยาวยี่สิบห้านาทีเหมือนมานั่งบ่นบัญชีเก่าตัวเองอะอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ เฮ้ยเหนื่อย คลิปหน้าทำอะไรดีวะ เอ่อ Daily Level โอ้โหแล้วนี่คืออะไร อ๋อไม่ไม่รู้ Daily Level เอาจริงพูดตรงผมผมขี้เกียจเล่นนะ แต่ก็เอาเถอะ แล้วก็ที่ผ่านมาไอเดผมยอมรับนะ ที่ผ่านมา Daily Level หลายๆด่านเนี่ย ผมใช้ no clip เล่นทุกวัน ผมยอมรับเลยผมใช้ no clip เล่นทุกวัน เออ แต่ก็แต่อย่างน้อยมันก็ ผลที่ผมโกงไปมันก็กลับมาหาผมเองนะกรรมตามสนอง ด่านบางด่านที่ว่าผมเล่นผ่านแล้ว มันไม่นับว่าผ่านให้เพราะว่าคือ ผมไปโกงไงเออคือเหมือนมันรู้อะดังนั้นก็กรรมตามสนอง ดังนั้นค่าเท่ากันหยุ่นๆกันแล้วนะ คือตอนนี้คือไม่มีใครติดค้างอะไรกันแล้วนะ บริสุทธิ์ใจได้แล้วว่าผมไม่ผมจะต่อจากนี้ผมจะโกงไม่ได้แล้วนะพวกด่าน Ultimate Demon Mix เนี่ยที่ผมเคยผ่านไปแล้วใน Season สองเนี่ยเออแต่ Season สี่เนี่ยข้อมูลมันหายเออแล้วมันกลับมาค้างไว้ที่ตรงที่ผมเล่นได้ดีที่สุดก็คือประมาณนี้ดังนั้นก็ตอนนี้คือหยุ่นๆกันแล้วนะคือค่าเท่ากันแล้วไม่มีใครติดค้างใดๆแล้ว แล้วก็บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจได้แล้วนะฮะว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป Season สี่เนี่ยตั้งแต่ Season สี่เป็นต้นไปผมจะไม่สามารถโกงได้อีกแล้วนะเพราะคือผมไม่ไม่มี mod menu นะฮะเออดังนั้นก็บริสุทธิ์ใจแล้วนะโอเค โอ้ยเหนื่อยอ่ะคือเหมือนกูมานั่งบ่นคนเดียวยี่สิบหกนาทีอ่ะเออ นั่นแหละอ่ะก็ตอนนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้ไม่ได้เล่นหาอะไรเลยนะคือคลิปนี้แค่มาพาดูบัญชีเก่าเฉยๆว่าเป็นไงบ้างนะก็ เนี่ย ก็ global rank ผมอยู่ rank อะไรเลยห้าหมื่นเจ็ดอือฮึ ก็เนี่ยในในอันดับกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็ ตอนแรกแต่ก่อนผมอยู่อันดับหนึ่งนะแต่พอผมมันมีช่วงหนึ่งผมหายไปนานมากเนี่ยก็เลยหายไปยาวเลยนะเออ สองร้อย demon ยี่สิบเก้าธันวาอ๋อเพิ่งโพสเมื่อกี้เลย โอเคก็ เพื่อนในเกมจะแซงผมก็เออแซงไปเถอะนะครับผมไม่สนใจหรอกนะคือผมไม่ได้เล่นนานในเกมเนี้ยคือต้องเข้าใจว่าช่วงนี้ผมงานเยอะมากนะไม่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นสักเท่าไหร่นะ เออแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงหยุดปีใหม่ไงเวลาเล่นก็มีบ้างดังนั้นก็จะเอาเวลามาเล่นก็แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าผมอาจจะมาหาด่านอะไรเล่นนะคือคือ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าในคลิปหน้าจะเล่นอะไรนะก็เดี๋ยวผมไปดูนอกรอบก็แล้วกันนะแล้วก็ไปเช็คบัญชีตัวเองด้วยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่านะฮะอ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะ และในที่สุดผมก็สามารถกู้คืนบัญชีเก่าของผมที่หายไปตั้งแต่ Season สองตอนหกเดือนที่แล้วผมสามารถกู้บัญชีเดิมกลับมาได้แล้วคือบัญชีอันเนี้ยผมเล่นตั้งแต่สมัย Season สองอะตอนเดือนมิถุนายนอะและคือมันหายไปตั้งหกเดือนแล้วผมนึกว่ามันจะหายไปตลอดกาลแล้วไม่กลับมาแล้วนะแต่มันกลับมาได้เฉยเลยก็ไม่เข้าใจว่ากลับมาได้ไงนะแต่คือมันก็ไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะคือไอตอน Season สองเนี่ย ผมคิดว่าดาวผมอะมันน่าจะมีเกิน เจ็ดพัน แล้วแต่ว่าคือผม save ครั้งล่าสุดคือตอนประมาณคลิปที่เจ็ดไงเออนั่นแหละแล้วก็ในคลิปที่แปดเป็นต้นไปก็คือไม่ได้ save เลยดังนั้นก็ดาวผมเนี่ย ที่เอาจริงนะตอนนี้ดาวผมถ้าถ้ามันนับตลอดเนี่ยดาวผมตอนนี้มันน่าจะมีเกือบหมื่นแล้วมั้ง ใช่ไหมเอ้ย ดาวผมมันเกินหมื่นแล้ว ผมจำได้ ผมจำได้ว่าดาวผมเกินหมื่นแล้ว เออ แต่ว่าอันนั้นมันมันเกินหมื่นในช่วงแบบคลิปท้ายๆไง ประมาณคลิปที่ห้าสิบ เออ แต่ว่าไอ้ดาวห้าพันเจ็ดเนี่ย อันนี้คือมันมันประมาณคลิปที่เจ็ดไง แล้วคือตั้งแต่คลิปที่แปดเป็นต้นไปผมไม่ได้กด save เลย ดังนั้นก็มันจะ save ไว้ข้างละ ดังนั้นมันจะ save ไว้ครั้งล่าสุดก็คือคลิปที่เจ็ดที่ผมมี ห้าพันเจ็ดร้อย ดาวนั่นเอง ก็ตอนนี้แหละ อย่างนั้นก็คิดซะว่าได้บัญชีเดิมกลับมา แต่ได้กลับมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้กลับมาประมาณแบบ เออ สักส่วนหนึ่งนะฮะ อ่ะ นั่นแหละ ก็ได้กลับมาประมาณ ได้ ได้บัญชีเดิมกลับมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็โอเค ส่วนโพสต์ก็หายหมดเลย ดังนั้นก็เดี๋ยวผมค่อยมาเขียนใหม่ทีหลังก็แล้วกันนะฮะ อ่ะ ก็ตอนนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ยังไงก็ตามแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย